เห็นพี่หญิงก็ได้ค่ะ
โอเคตอนนี้ก็ใกล้เตรียมวอลแคนนะ วอลแคน คลาสสิก
เอาละเอาละเอาละ
มาไกลง่ายเลยครั้งนี้
โอเคไปเริ่มวอลแคนด้วย
พี่เอ๊ะเจรัต ผมขอโทษนะเอ้ยขู่ใครด้วย
ให้ใจหน้าด้วยโอ้โห
จะบอกว่าเดี๋ยว จะบอกว่าจะลองอดีอะ บอกว่ามายุ่งอะไร
ใจเย็น
เอ๊ะไม่วันแล้วไม่ต้องพิมพ์แล้วดูชื่อดิ
เอ้ย เอาแจ้ผู้หญิงกันเนี่ยเพิ่งรู้อ่ะ
ไม่อาจจะแบบว่ากระเทยก็ได้อะไรเงี้ย
อ๋อแจ้ผู้หญิงเนี่ยเพิ่งรู้
โอ้ชิบหาย
แจ้ผู้หญิงกันเนี่ยเพิ่งรู้อ่ะ
ตลก
ขำแม่เว้ย
ว่าแต่หูพี่ไม่ค่อยดีอะพี่
แอดมาเว้ย
นี่พอวอแล้วแอดเพื่อนไปแล้วน้อโนบิตะ
เออ
บ๊ายบายปุ่มอยู่นี่อย่าจ้าวอลแคนอยู่อย่าจ้า
คุง
อย่าเล่นอย่างนั้น
อะไรเหรอเจ๊นะทำอะไรหรอ
อะไรอะไรวะพี่เจ๊อะไรวะเจ๊
ก็เด็กที่ร้านไงมันจะมาปิดจอ
อ๋อแต่นะบอกไปเลยว่าปิดไปเลยน้องจอพี่มีเยอะ บอกไปเลยเจ๊นะเชื่อผมเด็กไม่ปิดหรอกแค่ทำลายเลย
มันชอบเดินมาปิดจอเวลาเล่นเกม
ทำเพื่อใคร
กินตับ เจ๊เจ๊ กินตับแม่งเลยเด็กอะกินไปเลยผมรู้เจ๊ชอบกินเด็ก
ไม่เด็กแต่เด็กทำงานละ
ได้กินเด็ก โอ้เจ๊แม่ง
คิดว่าเล่นกับบอทแล้วกันยิงยิงมา
เหรอ
กลัวโดนบอดยิง เดี๋ยวว่างๆทักไปนะหยี
โอ้เดี๋ยวพี่ก็ปิดการเล่นได้เลยออกจากแล้ว
เกลียด
เดี๋ยวเจ๊ได้ก็ได้แฟนใหม่เจ๊
ผมพูดคนจา ไม่
<laughs>
อยู่ไหนกันหมดวะ
เขาฟาร์มป่าอยู่เจ๊
คิดว่ามันจะไม่มา
บอกแล้วเขาฟาร์มป่าหามังกรตีคองอยู่เจ๊
บุกไปละ
อย่าบวกสิเจ๊ใจเย็น
คือใจเย็นเจ๊
นอไปแล้วหนึ่งศพ
อุ้ย ไอเนี่ย นั่นแหละน็อต
อ๋อ
เอาโฟกเธอดิ
อย่างนั้นแหละเจ๊อย่างนั้นเลย
นั่นเอาหน้าเลยแจ๊คไอใครอะโฟกเด็กโฟกไม่อยู่
อยู่ในท้องเนี่ย
เอาอยู่ไง
อยู่
เอาเหรอไม่เห็น
อยู่
เขาไม่ค่อย
โฟกเป็นคนไม่จำเป็น
โอ้ยิ่งไม่สบายนะตั้งพวกนี้ไม่ชอบทำอะไรคนไม่สบายก็
พอน็อตไม่สบายเลยต้องเดินต่อไป
งามไส้
งามไส้เลย
กลางมีปะวะ
กูดูอยู่นะไม่มีเหี้ยดูไปดูมา
พวกนี้ไม่ชอบรังแกคนไม่สบาย
โอ้ยหนาวเว้ย
เอ้าโฟกชิบหาย
ตองว่ะ
เฮ้ยแจ็คเก็บแล้วละเก็บแล้ว
เยส
เย็ดโต้มาจากไหนวะ
เน็ตเขาไม่ค่อยจะดี
โอ้โดนอ้วนยิงอ่ะ
อาการหนักหรือเปล่า
ใครอ้วนนะบอก
ไม่เดี๋ยวนะ
เฮ้ยกูแค่เลือดร้อยเดียวไม่ใช่อ้วน
เดี๋ยวนะเจ๊
ฮะ
เราจบวันนี้ไปทีเอสกันเดี๋ยว
โฟกเขาเรียก
ไม่ไปที่เกียจโหลด
โฟกเขาเรียกว่านะความดันโลหิต
เดี๋ยวกู
เอาเหรอ
สูง
เอาพี่มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
มันต้องอัปเดตแต่พออัปเดตแล้วมันไม่ขึ้นก็เลยต้องโหลดใหม่ แต่โหลดแป๊บเดียวแหละแต่
อ๋อ
ขี้เกียจเล่น
ไม่ผมอยู่ท็อกมันแรกใช่ไหม
ไม่แหละที่อยู่ท้องไม่ละ ไม่มีอะไรมาทำร้ายพี่ได้
แน่นะเจ ส่งมาแล้วไป
แต่ถ้าผู้ชายหล่อๆทั้งสามคนทำร้ายพี่ได้ไหม
ไปยิง โอ้นู่นนู่นนู่นขวาขวา
damage ดันเนี่ยโอ้โหตายเทียศพเลยเหี้ย
นั่น โอ้ยเจ็ดกู
เออ ข้างล่างมี
โอ้
โอ้ยโฟก
โอ้ยไอ้
ล็อกหัวไปไหนหนู
Bomb has been planted.
ซองอยู่กลาง
โดนด้วย
ตายไปละ
โฟกศพเดียวนะโฟก
กูรู้แล้วใช่ไหม
ยิงดิ
ทักมาเว้ย
ชิบหายแล้ว
เอาเหี้ยต่อหน้ากูเลย
ทักว่าอะไร
เหี้ย
ทักว่าถามว่าชื่ออะไร
ขอทักว่า
ป๋าจ้า
All right, let's move out.
บอกไปที่เจนัท
คือเขาไม่ได้ถามทีมเดียวกันเปล่าวะ
เออใช่
เออมันแยกกันไง
ว่าไอ้เจนัทชื่ออะไรเจไอ้ชั่วอะไรเจ
มึงเดี๋ยวนะมึงดูเน็ตกูนี่ใช่ไหมโคตรสวยอะ
เจอายุเท่าไหร่เจ
17
Headshot.
อุตตามัดเตี้ย
เท่ากันปะ
ไม่เจอายุมากกว่าผม1 ปีเจแก่ เจเป็นป้าแล้ว
อ้าวชิบหายแล้ว อยู่บีแล้วตายวะ
นักมาเอสิเจโอ
อยู่เอก็ไม่เจอใคร
ก็เอา เจเรื่องอะไรเนี่ย
กลางกลางนะ
ก็พออยู่บีเราก็ตาย
นั่นอยู่ตรงที่ไม่มีอะไรดีกว่าแล้วเจ
นี่ไงเห็นไหมเนี่ยตายแล้วเห็นไหม
แจ็คดูกลางไว้ตรงนี้ตัว
โอ้โห เอมันซองอัดหน้ากูเลย โป๊ไปแล้วว่า
It's been a long day without you, my friend.
อ้าวโดดตรงนี้เหรอ
ขาหน้า ขาหน้าเลยมึงเอ้ย
พวกมึงอยู่ไกลกันนะ
ไม่รู้สินะ
Bomb has been planted.
เจ๊นะไม่ค้างนะเจ๊
ฮะ
ไม่ค้างนะเจ๊
ค้างคือ
อ๋อโอเค
อะไรวะ
ไม่ค้างครับเจ๊ นี่ ติดกำแพงโอ้ย
สอง
เลือสองได้
พี่อันตกไหลแรกมากมองไม่เห็น
แจ็คดูกลางแล้วจะกูดูเอง
จะพยายามดูเพื่อน
ตอนนี้อ้ำได้เข้ามาเล่นปะ
มี รถทนไม่ไหวค่ะ
แจ็คต้องเอหนึ่งเนาะ
ร้อนร้อน
เออ
ไม่มีอะน็อต
มาอีกตบนึงน็อตฝาด้วย โถน็อต
น็อตเบอร์ไหนอะ
อุ้ยหมา
ตาม คนกลางคนกลาง
แจ็คต้องเอ พอมีแจ็ค
โซ่ๆนะ กูดักกลางอยู่
Bomb has been planted.
เอ้า มองเบี้ยเหรอ
เอ้า โห
โถเจ้ ชิบหายแล้ว
ตองอยู่ข้างบนอะ
เจ๊
อยู่ตรงไหนไม่รู้ซ้ายขวาไม่รู้
แจ็คไปเลย
เจ๊
ฮะ
เล่นคิดแหละ
ไม่ธรรมดา
เอาคิดผมเปล่า
เฮ้ยน่าเกลียดวะ
ผมอยากลองเล่นคิดธรรมดาบ้างอะ
มันถามว่าชื่ออะไรเหรอเขาบอกว่าชื่อน็อตเขาบอกครับโสดปะ
Bomb defused.
คนน่าเกลียดอะ
Mission success.
โคตรตรงอะไอ้เนี่ย
มีแฟน
งอขอเฟซปุ๊บเห็นหน้าเฟซปุ๊บ ลบเพื่อนได้ไหม
เจ๊มาเอาคิดหน่อยเจ๊เอาคิดหน่อย อยากลอง
ไม่ต่างกันเท่าไหร่
เอาพี่อันเล่นมุมนี้โอเคเดี๋ยวมุมละกู
เมื่อกี้นี้ถ้าเจ๊ไม่ให้ผมนะผมร้องไห้แล้ว
ผมเล่นมูอัปรีดีกว่านะฮะตอนนี้มูอัปรี
เฮ้ยผมบอกดีว่าอยู่นี่ไงเอา
โอ้โหมาจากไหนน็อต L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 
เลยไม่น่าใส่เลย เอาแบบพี่นัท
L น็อต สัก
ไอ้เชี่ย
มันยิงหัวมันแตก
เยอะไปเยอะไปเยอะไป
แตก
เอาเจ๊เอาวะ
โอ้โหแม่ง
เยอะจัด
บอกแม่งเลยว่าอยู่นี่ไง มันถามว่าแฟนเล่นอยู่ปะ เอาดีกว่าพี่คิดอะ เอาอีกไหม
มา อยู่ไหนอะ
เพราะเน็ตผมไม่ค่อยดีเอาของดีๆพี่เอา
ไม่ลังเอ เจ็บ
หลังพี่อะโอ้
อ้าวถ้าเมื่อกี้จะขึ้นมาหา ต้องให้กูวิ่งตามโอ้โห
เพื่อนไม่ต้องมีตาเจ๊มันเตี้ย
ยืนอยู่ข้างบนแม่งปลาแปลงร่าง
เน็ตอยากให้เน็ตดีนะหัวแตกสักปมสาว ปากดีนะ
อ้าวตกตายแล้ว
ปากดีแล้วแหละทำไม่ได้หรอก ไอ้วัดเลย
น็อต
โอ้ยปาระเบิดมา
ระเบิดไฟแล้ว ตู้มระเบิดในรูไฟในโฮไฟในรู ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเอสองเอสอง
โอ้โห
สาม
แอลสอง
ไอ้สัตว์เอ้ย
สามหนึ่ง วางเอแล้ว
ไฟก็ตายนะด้วย โอ้โห ออกมาพึบเลย
เจ๊ทำไมเจ๊ตายไปจัง
เออยังไม่ทันไปไหนเลย
เจ๊มาเจ๊ฆ่าได้แค่หนึ่งนะเจ๊
หลัง
โอ้กด F กด F ผิด
โอ้ยน็อตโดนตุยหลังสายเหลืองนี่วะเพื่อน
ไม่แป้นมันนิ่มอ่ะแล้วพอเรากดแล้วมันยังไงมัน double กดเลยอย่างเงี้ย
โอ้น็อตมึงแม่งสายเหลือง คู่ไปทำไมกันตัดกันนะ
เอาดูเจ๊เอา
ทำไม
ดู
จะเอาไหม
ไม่ใครดูบีเลย
เอาหาย
ได้เหรอ
คว้างไปเลยดู ตู้มมาแดงระเบิดไปแล้ว
L มี L มี สองตัว
กูเหี้ยมาเล็ด
โว้ย
L น่าจะเจ็บอ่ะ
วางยังวะ
ไหนว่า
ลูกซอง
โอ้โห สัตว์
บีบีข้างบนเลย
มาจากไหนวะไอ้เหี้ยแอล
โอ้ เบาๆเสียงนะ
Bomb has been planted.
โอ้ยเหี้ยเคมอเต็มเลย
Red team win.
เฮ้ยเหี้ยเคมอเต็มเลย
สลับสิ
พยาบาลฉันมาไม่ได้บอกพอดีเลย จบเลยปวดหัวอะไรอย่างเงี้ย ผมเป็นคนที่เล่นเลือดร้อยจะดีนะแต่ผมไม่พยายามอะไรตัวเลือดเยอะๆอะไร งั้นผมก็ต้อง
กินชายาก่อนเดี๋ยวรู้
ซื้อ ระเบิดนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวต้องใช้แอดต้องใช้หรอก เพราะไม่ได้ได้วาง โฟกบอกแล้วชะตามึงถูกเคโม มึงนี่ชะตาต้องกัน
เฮ้ย ลืมเปลี่ยนระเบิดน้ำว่ะ
โถเพื่อนไม่เพื่อนพลาด
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งเปิดเลย อย่าเพิ่งเปิดเลยเสียดายของใช้ของนะให้หมดก่อนดีกว่า
เดี๋ยวรอเคมอมาก่อน
ไอ้แจ็ค
มันเป็นอาหาร
บัตรวันดูคอนี่เติม PB ได้ไหม
ไม่รู้สิเพื่อนต้องถามเจนะเจน่าจะเติมบ่อยใช่ไหมเจ
ได้ เคยเอามาเติมอยู่
ได้เหรอ
ได้เคยเอามาเติมอยู่
ได้เชียร์เท่ากันปะ
ได้เท่ากันเลย
จริงดิ อ้าว อย่างนี้ต้องบอกกับแม่แม่ตังโทรศัพท์หมดซื้อบัตรมาให้หน่อยเย่
<laughs>
ทั้งที่กูก็ไม่ได้ใช้โทรศัพท์
ไอเด็กเปรตแล้วมึงไม่ใช้โทรศัพท์ ตังโทรศัพท์หมดไอ้เหี้ย
คือกูใช้โทรศัพท์พวกเฟซเฉยๆไม่ต้องใช้โทรศัพท์อันนี้แบบโทร
แล้ว ตังคอมหมด
โอ้ น่าจะมีอย่างนั้นนะ ไม่เอาดีกว่าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวดูหลังให้แล้วกัน
มันไม่สายหลัง
เออกูไม่ดูให้ละ
หยุดเล่น
ยิงถังใส่พี่นัทแม่งเลย เออพี่น้อง เอาไอ้แจ๊ควิ่งกลับทำไมเชี่ย
Headshot.
หวยนักตรงนั้น ร่างสอง เออโดนฉอทีนึงเว้ยมันโดนฉอทีนึงนั่นแหละ
ฟันแม่งเลย
โดนเตะไปเนี่ย เล่นกันอย่างนี้เลย
มองหน้าหาเรื่องเหรอ
เขาไม่ได้หาเหลืองเขามีหมีเหลือง
ไม่ โดนตัวตองบ่อยแล้วเอาคืน
โอ้โดนบ่อยเลยเหรอ
ชีวิตเป็ด
มันเย็ดเป็ดเลย
เสือกอยู่นะแจ๊ค
งอน เยี่ยมตาบอดกูยิงมั่วตาย
เรื่องมึง เรื่องของมึงครับแจ๊คเรื่องของมึง
สัตว์ งอน เจาะแม่งไอ้เหี้ย
อ่าว่ะ
ดูแล้วแจ๊คกูไม่กลับทำไมวะนะ
จะวิ่งดูเจนั้น
เกือบแล้วป่ะนะเกือบละ
โอ้โหทีไฟ
โอ้
เจนะโซ่ๆผมรู้ว่าเจเจ็บหมด
โอ้ยหันหลังแล้วนะ
เดี๋ยวนะแคนนี้นี่มัน กี่ของเกียนเยอะว่ะ
All right, let's move out.
แม่งวางทุกประตู
<laughs> อ่า มันเข้ามาครบแล้วเว้ย กลุ่มเกรียนแมน
นี่เป็นไง ไงสุภาพปะล่ะ
พิมพ์ในแคลนเนี่ย
ไอ้ สัตว์ไอ้สัตว์
โอ้โหซองกลางไอ้เจ็ดเป็ด
ต่อเต่าต่อต่อต่อเต่าหัวแหวนกันลันไอ้สัตว์เออเป็นไง
สัตว์เอ้ยรักแม่ง
แล้วมึงอัดคลิปอยู่วันอ่ะ
ไม่ได้อ่าน
เออดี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 
เออไม่ได้
แต่อัดแล้วก็ดีนะชอบชอบชอบ
อ๋ออ่านทำไมอ่ะ ไม่ต้องอ่านแล้วนะ
เจเข้าได้เลยเจ
เจ๊เข้าเลย
ได้ดิ
ฮะ โอ้ยหลังเยอะพี่หลังเยอะช่วยด้วย
ดูระเบิดให้ดี
ช่วยด้วย
ๆข้างนอกเหรอ
หลังสอง
โอ้โหปืนโคตรแรง
อ๋อ
เข้าได้มันอยู่นะเออะ
เจ๊ได้วางทีเจนั่นนะ
Bomb has been planted.
ตกใจนึกว่ามึงเหี้ยอะไร วัดข้างหลัง
โอ้ย
นั่นแหละโอ้เจ๊นั้น
นัดสุดท้ายพอดี
สุดยอดเลยเจ๊เห็นศพไปฟ้องนอนโคตรเท่เลย
Okay, let's go.
เจ๊
งวง
ฮะ
เงินโดดได้โคตรเหี้ยเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมซื้อกิจจุ๊บให้เล่นเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า เพราะก็จะซื้อมาเล่นเหมือนกันเอาไว้พี่เล่นด้วย
ซื้ออะไรมานะ
คิดจุ๊บ
จุ๊บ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 
ซื้ออะไร โอ้ยร้านเสียงดังเลย
โฟกเข้าไปสิ
ซองแม่งก็กลาง
โอ้ยเหี้ยสองโป้งให้ยังกากันเลยเหี้ย
มีปะ
มี
เฮ้ยช่วยหน่อยตัดตัดตัดวิ่งอะไรเหี้ยเจ็บหนักแล้วกู
โดนระเบิด
ข้างในนั่นนะ ซองว่ะ
เฮ้ย เจ็บแล้ว ตัวนึงก็เจ็บแล้วพี่โฟวางมาเลย เราไปเชื่อบนห้องไม้บนห้องไม้
เอาเหรอ เอา
วางเลยเจ๊
มีคนวางละ
Bomb has been planted.
รอเลยแจ็คไปรอเลย รอมันมาแล้วแหละ
ข้างล่างข้างล่าง
นี่ลาช็อต
บอกแล้วมันเจ็บ
นัดสุดท้าย
มันไม่เจ็บเท่าไหร่วะน็อตโดนพี่ไม่ได้นัด หนึ่ง
All right, let's move out.
แสดงว่าผมแรกเพราะยิงมันโดนหลายนัดมากแล้วมันก็ไม่ตาย
ไปมึงหนักมาก
แจ็คให้เอมีนะ
เดี๋ยวกูดูนั่นตัดก่อนเผื่อมี เอ้าโฟกไปเลยโอเคโฟก
แจ็คน่าจะมีอยู่แจ็คระวังนะ
ก็นึกว่าเจนนี่
ดีมาก
ข้างหลังข้างหลัง
หลังไหนอะ
หลังหลังเอ
โฟกวาง
อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูวางก่อนดิ
โทษทีว่าแจ็ค
ไอ้สัส
ไป
เกือบตาย
เราต้องเอาคืนด้วยตอน
All right, let's move out.
เราจะออกไปแตะขอบฟ้า
แรกมัน ไอ้นี่ไง
แต่เหมือน
เข้าเอแน่เลย
อ๋ออยากเห็นที่เขาเอาแต่ขอบฟ้าไปไงอยาก
จะได้แค่กำตด แต่เหมือนจะได้แค่กำตด
เห็นนะ
เฮ้ยเอ
เฮ้ยอยาก
อย่าเห็นอย่าเห็น
น่ะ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 
เดี๋ยวยิงข้างฆ่าตัวตายเองนะเดี๋ยว
ใจเย็นดิ
แป๊บนึงนะ ขอยิงได้สักตัว
ไอ้เหี้ยไม่ตาย ไอ้นี่เจ็บหนักนี่เจ็บหนัก
นี่ข้างหลังข้างหลังเห็นปะ ในห้องเออะ
เนี่ยออกไปแต่ขอบฟ้าแล้วบนสวรรค์แล้ว
สัตว์ โห เราเจนัทเห็นได้ไหมมันนอนให้ท่าแหละตัวสีดำ
เฮ้ยอยู่ข้างหลัง
นอนให้ท่าใช่ไหมเลย
พี่แอลดูแอล
ไอ้สัตว์
อุตมาเตรีย
อุ้ย
แล้วคนโหด ตูม
ยืนจ้องเลย
นี่โปล็อกนี่
นี่ปลล็อกคนนี้ปลล็อก
เนี่ยพอเราห้องจริง
แม่งโป๊ะแต่นี่น็อตมึงดูนี่ศพโคตรเท่
เห็นแล้วตูดโด่งเลยสัตว์
นี่โอ้
นี่อ่ะโป
โห
ไอ้แจ๊ค
โอ้ฮะ
ทุบหัว
ถ้าคนตายไม่เหมือนกันเลยหอย
อะไรนะ
เออ ของกูปรับเป็นภาพแบบยังไงพอเราตายแล้วมันจะเป็นแบบยังไงภาพพวกนั่งหรือว่าอะไรแบบนั้น
อะไรนะ ของกูเห็นไม่ปรับไง แบบปรับมันเสียเวลาแบบ
บางทีตายแล้วก็ยืนแหละเคยเห็นละ
มันจะบั๊กไง
ตายแล้วยืนแหละ
มันบั๊กก็ยิงมันโดนศพไงเหี้ย
แล้วพอละกูยิงมันกูตกใจไงไอ้คนนึงยิงมันเลย
เย้นี่ดูคนนี้แม่นหัวจริง
ศพมันบังไอพี่ระวังเคบอลตรงนี้ระวังเคบอล้
ตู มเฮ้ย แต่เลือด นี่แหละฮะท่านผู้ชม
เฮ้ยแจ็ค
นะ
ใครก็ได้ไปบีก็ได้ L
ไปดิปะ
โอเค ใครก็ได้พิมพ์หน่อยทศไม่เป็นไร เฮ้ยไป
เป็นไรนะเจ๊เป็นไร
ระวังเคบอลด้วยพี่
เจ๊เป็นไร
นะ เห็นอะไรปะของใครนะไปตรงไอ้ประตูเนี่ย
ครับคุณหมอ
ของใคร เห็นปะ
นั่นไงสัตว์กูรอดไอ้ควาย
กำลังเช็คอยู่เลย
แจ็คของแจ็คปะ
เปล่าครับ
เอ้าผมรอด
ของ
ยิงนะ
ไม่โดน
ไม่รู้ของพี่อั้นไหม
ไม่รู้ sorry ถ้ายิง
เอาไงพี่ ลงเลยลงเลย ไม่ลงเหรอ
เอาแม่งเลยแจ็ค
ดียิงหลอกให้ไง
แน่นะพี่
ไป
เดี๋ยววางแล้วพี่
ยิงหลอกให้น็อต
วาง
วางเลย
น็อตวางแล้ว
โอเคโอเค
อุ้ยน็อตหลังเจ็บ
Bomb has been planted.
โอ้แม่งคิดเดียวอยู่ไม่งั้นตายไปแล้ว
ฟันแม่งฟันแม่งฟันแม่ง
หลัง
เอแจ็คนะเอ
เอ หน้าตรงน็อตอะ
เชี่ย อุตาน็อตเหลือ7เลยเหรอ น็อตปลาคนพิษมีไหม หายแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันหรอก
เชี่ย
เดียว
วินเดียว
เดี๋ยวนะ
Bomb defused.
บอกแล้วให้ไปวินมอเตอร์ไซค์
กูตายแล้วกูเห็นสะดือจุดนะ เดี๋ยวนะ
นะ
Mission
สะดือจุด
แบบ
fail.
บอกให้ไปวินมอเตอร์ไซค์เฮีย
เกี่ยวอะไรเนี่ยเกี่ยวอะไรฮะ
ก็วินเดียวไงบอกให้วินมอเตอร์ไซค์ดีกว่า
ไอ้เหี้ย เกี่ยวอะไรเองเจ๊แจ็คกูยังงงเลย
เชอะ
มีใครงงกูมั้ง
ไม่มีใครงงหรอก เนาะ
แน่ใจ
เออแน่นั่นน่ะวกหัวแตกไอ้เหี้ยยังส่ง อุตตาอุตตาอุตตา หลบไป เจอหมาตัวนึง
ข้างใน
Headshot.
ไปวางกันเลยเดี๋ยวผมเนียนตรงนี้แหละ
วางอยู่ เหลือคนเดียวเว้ยเหลือคนเดียวเอาไงดี
Bomb has been planted.
ไม่ใครตายที
ฟันฟันฟัน
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะจะได้ปาเคมอถูกออกปืนมันก่อน
หามา หาอยู่
ฟันฟัน
เฮ้ยเฝ้าเอดีๆ
กลางกลาง
กลางเหรอ
อืมตายละ
ไอชิบหาย
Red team win.
โอ้จบแล้วอ่ะ
กูที่3แต่กูได้ EP เยอะสุดเพราะกูมีที่คูณ200
โอเคถ้าชอบอะไรก็ subscribe ไลค์แชร์ด้วยอย่าลืมเอาใคร
66 เปอร์แล้ว
ไว้ผมเล่นยนแล้ว
ได้แชร์ คอมเมนต์ดีๆอาจจะโดนเตะเลย
ก็นี่เลื่อน ไปรอบหนึ่งแล้วนะ
<laughs> บ๊ายบายครับ
อ่า